สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูวิธีแก้นะครับ แก้โปรแกรมนะครับ ที่ใช้งานไม่ได้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราเปิดเข้าโปรแกรมไม่ว่า Hello หรือว่าตัวหน้ารหัสนะครับ ผมจะให้ลง driver ก่อน คือ driver ตัวนี้นะ พอลง driver เสร็จนะครับ โปรแกรมมันจะมีบางอย่างนะครับ ที่ว่าฟ้องว่าไม่เจอนะครับ ไม่เจอโปรแกรมที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ คือตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใส่รหัสหน้าจอเข้าไปแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้น Driver Success แต่จริงๆแล้วนะครับ โปรแกรม Driver ยังไม่ได้ลงนะครับ คือลงไม่สมบูรณ์นั่นเอง เพราะว่ามันไม่เจอโฟลเดอร์นะครับ มันไม่เจอโฟลเดอร์ เดี๋ยวผมจะลองเปิดโปรแกรมนะครับ ตัวนี้เป็นหน้า Hello หน้าสวัสดีนะครับ เปิดโปรแกรมลองกดหนึ่งนะครับ เพื่อ backup ไฟล์ โปรแกรมมันก็จะถามหาเหมือนเดิมว่าไม่เจอโปรแกรมนะครับ ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ คือไม่เจอไฟล์นะครับ no file ตัวนี้นะครับ ให้เราปิดไปก่อนนะครับ วิธีการแก้ไข ให้นำ copy ตัวนี้นะครับ ไฟล์ read ตัวนี้นะครับ copy นะครับ วางที่โฟลเดอร์ วางที่โฟลเดอร์นะครับ <coughs> หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นให้เรามาลง driver ใหม่ โอเคนะครับ โปรแกรมก็จะไม่ถามหาที่จัดเก็บของโฟลเดอร์นะครับ ให้เราใส่รหัสนะครับ รหัสหน้าจอของเรานะครับ ของ Mac ลองใหม่นะครับ โปรแกรมก็จะใช้เวลาลงสักพักหนึ่งนะครับ แล้วแต่เครื่องนะครับ บางเครื่องที่ลงไว้ไวมันก็จะเสร็จไวนะครับ บางเครื่องที่ลงใหม่ก็จะช้าหน่อยนะครับโอเคนะครับ หลังจากลงเสร็จนะครับ ให้เราไปเปิดโปรแกรมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เราลอง backup ไฟล์ดู กดหนึ่งนะครับ ซึ่ง นะครับ โปรแกรมก็จะทำงานสามารถ backup ไฟล์ได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง
อย่าพูด
ทำการ activate ดูนะครับ กด สอง
อืม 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 เอาขึ้น แล้วก็เอาขึ้น เจาะหน้าเลย โดนหน้าเลย เขาเรียกคุณไม่ถึงเลย ยังคนที่สู้ เนี่ย ไอ้ คุณน้าก็คือ ลงไป แล้วก็ลงไปแล้วก็ แล้วก็ตัวเนี่ย
โอเคนะครับ โปรแกรมก็ จะทำการ reboot iPhone นะครับ หลังจาก นะครับ ก็จะสามารถ backup ไฟล์ activate เครื่องได้ปกตินะครับ เดี๋ยวไฟล์ read ตัวนี้นะครับ ผมจะทำการ uplink ให้โหลดนะครับที่ในกลุ่มนะครับ เพื่อแก้ไขนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขโปรแกรมนะครับ ที่ Error ต่างๆนะครับ